สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ซึ่งมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆบางท่านก็ยังสงสัยนะครับผม หรืออาจจะไปได้ยินมาแบบ งงๆหรือว่าไม่เข้าใจนะครับผม ซึ่งก็มีพี่ๆเพื่อนๆบางท่านนะครับผมที่ บอกว่าเหรียญ ปีพศนี้นะครับผมสำหรับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับ สำหรับปีพศนี้นะครับว่าหายากนะครับผม มีราคาแบบนู้นแบบนี้นะครับผมผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ผมนั้นนะครับผมได้ไปสำรวจด้วยตนเองมานะครับผมก็คือนะครับ ผมก็มี เพื่อนๆนะครับผมที่ทำอาชีพค้าขายนะครับผมที่คลุกคลีอยู่กับ เหรียญนะครับผม ซึ่งก็บางท่านก็เป็นร้านค้าขาย อาหารนะครับผมเป็นอาหารถุงอาหารปิ้งไก่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไป ขอ คัดเหรียญนะครับผมจาก เพื่อนนะครับผม หรือจากคนที่รู้จักนะครับผม หลายคนหลายท่านนะครับผม แน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมที่ผมได้ไปลองคัดดูนะครับผมก็ถ้ามีเหรียญนะครับผมจำนวนพันเหรียญนะครับผม แน่นอนครับ
หนึ่งเหรียญเจอได้แน่นอนนะครับ
ในจำนวน หนึ่งพัน เหรียญที่คัดดูนะครับผมแล้วถ้า สมมตินะครับผมมีอยู่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผมคัดดูนะครับเจอแน่นอนครับ
สิบเหรียญเจอแน่นอนนะครับสิบเหรียญ
เหลือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วถ้าสมมตินะครับผม คัดดู หนึ่งแสน เหรียญนะครับผม ย่อมเจอแน่นอนนะครับผมหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับผม แต่ผมก็ ไม่ได้คัดดูถึงขนาด หมื่นเหรียญหรือว่าแสนเหรียญนะครับผมแต่ผมคัดดูแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมมากสุดนะครับผมเจอแน่นอนครับ แบบที่ผมได้พูดไปนะครับผมเรือจะมากกว่านั้นนะครับผมแต่เจอแน่นอนได้แน่นอนนะครับผมมิฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าสถิติแบบที่ผมพูดมานะครับผมถ้าเจอแบบนี้นะครับผมย่อมเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับผม แล้วก็ถ้าหาง่ายแล้วก็จะไม่มีราคานะครับผม ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับผมที่หายากจริงนะครับผมก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับผม ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับผมผมก็ลองคัดดูเหมือนกันนะครับผม ก็ภายใน หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมไม่เจอเลยนะครับผม ซึ่งผมได้ ลองคัดดูนะครับผมเป็นระยะเวลา ก็ประมาณห้าปีแล้วนะครับผม ก็ ไม่อยากจะนับจำนวนนะครับผมว่าผมคัดกี่เหรียญนะครับผมผมก็คัด คละเคล้ากันไปแต่ละวันนะครับผมแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งก็เจอเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับผมนั่นแหละครับผมถ้าเป็นเหรียญหายากจริงนะครับผมแบบปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับผม ก็จะ ลองคัดดูแล้ว พันเหรียญก็จะไม่เจอสักเหรียญนะครับผม อันนี้จากประสบการณ์ของผมเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม ก็ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่า ตามที่ผมได้ทดสอบดูนะครับผมคัดดูนะครับ ก็ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับผม